สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Divine Channel เหมือนเดิมนะคะ วันนี้แม่หมอก็จะมาทำแรนดอมนะคะ เกี่ยวกับรุกขเทวดานะคะ หรือเทวดาประจำตัวของเรานั่นเองค่ะนะคะ หรือเทวดานะคะที่ดูแลเรานะคะ ดูแลเราเพราะว่าบางทีเนี่ยเราสร้างบุญสร้างกุศลจะมีรุกขเทวดานะคะ ที่คอยปกป้องที่คอยคุ้มครองเรา แม่หมอขอบอกก่อนนะคะว่านี่คือความเชื่อส่วนบุคคล อยู่ที่จิตศรัทธา อยู่ที่แรงศรัทธานะคะ ถ้าแม่หมอคิดว่าถ้าเราศรัทธาในสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่เราเกิดแรงศรัทธาที่ดีงามนะคะ สิ่งดีๆเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นกับตัวเราเหมือนกันนะคะโอเค ก็เดี๋ยวแม่หมอจะไปเช็คพลังงานนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็พลังงานจากไพ่ Oracle ด้วยเนาะ แล้วก็ก่อนที่จะไปเปิดไพ่กันขอนิดนึงนะคะ <laughs> นะในเรื่องของความหอมอย่าเพิ่งเบื่อกันนะ อยากจะบอกว่าไม้กฤษณาเนี่ยเป็นน้ำหอมที่ตอนนี้ขายดีมากๆเลยนะคะ ก่อนที่ราคาจะปรับขึ้นนะคะ ตอนนี้ 100 ml ยังอยู่ที่ราคา 699 เป็นน้ำหอมที่ ผ่อนคลายคลายเครียดใช้เป็นน้ำหอมประจำตัวนะคะ คุณจะรู้สึกผ่อนคลายสะอาดสดชื่น ฉีดห้องพระหิ้งพระทำให้รู้สึกสงบนะคะ รู้สึกมันผ่อนคลายแล้วก็จิตใจเนี่ยสงบได้จริงๆนะคะ ก็ลองดูนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถแอดไลน์ไปที่แอดมินได้เลยนะคะ FIN 5696 นะคะ หรือโทร 061 นะคะ 1925696 ให้แอดมินของแม่หมอเนี่ยบริการนะ บอกได้เลยว่าหอมมากๆแล้วก็ยังมีขนาดทดลองด้วยนะ ขนาด 10 ml ค่ะ คุณสามารถ mix ได้ตั้งแต่ 3 กลิ่นขึ้นไป ซึ่งแม่หมอก็มีหลายกลิ่นให้เลือกนะคะ สอบถามรายละเอียดที่แอดมินได้เลยค่ะ หรือว่ารายละเอียดแม่หมอก็อยู่ใต้คลิปนะ ขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนนะคะ การกดไลค์ การกดแชร์ คอมเมนต์มาคุยกับแม่หมอเยอะๆนะ การคอมเมนต์เยอะๆเนี่ยถือว่าเป็นการเปิดการมองเห็นให้แม่หมอด้วยเช่นกันนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แม่หมอขอเช็ค พลังงานของคุณนิดนึงนะ อะไรที่เกี่ยวกับตัวของคุณบ้างคะ ในตอนนี้ พลังงานที่ไพ่อยากจะบอก โอ้โห พริ้มมากเลยอะค่ะ พริ้มมากเลยนะคะ คืออะไร คือความสุข ความสุขกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ คนเราเนาะ เวลาที่จะมีความสุขได้นั่นหมายความว่า 1 สุขภาพร่างกายดี สุขสมหวังในสิ่งที่ปรารถนานะ การเงินการทองดี การงานเนี่ยไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไร ถึงได้เรียกว่าความสุข ปรารถนาสิ่งใดได้สิ่งนั้น นึกภาพของความสุขออกไหมนะคะ มันโอเคมากๆเลยอ่ะ แล้วก็ พลังงานของความสุข โลกสีชมพู ความอบอุ่น ความรัก บางสิ่งบางอย่างนะคะ บางสิ่งบางอย่างมันเหมือนกับว่า ในจิตวิญญาณของคุณเนี่ยมันเป็นอมตะ มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างที่จะอยู่เคียงคู่คุณตลอดไป เช่นสมมติว่าคุณได้งานทำใหม่เนี่ย บอกได้เลยว่างานที่คุณได้ทำเนี่ย จะเป็นงานที่คุณได้เจองานที่ใช่ละ ที่คู่ควรกับคุณละ คุณจะได้ทำงานนี้ตลอดไปด้วยความสุขนะ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างนะ หรือถ้าคุณได้เจอคู่ เปรียบเสมือนคำว่าคุณได้เจอคู่แท้ที่จะอยู่กับคุณไป มันเป็นความอมตะที่เกิดขึ้นในชีวิตของคุณ คือเอาเป็นว่าตอนนี้เพื่อนๆที่เข้ามาฟังคลิปนี้ ถ้าในตอนนี้คุณเกิดพลังงานความสุข ความสมหวังเกิดขึ้นในชีวิต ที่บางทีเขาเรียกว่า อะไรมันก็ไม่แน่นอนหรอกชีวิตเนาะมีขึ้นมีลง แต่ครั้งเนี้ยถ้าคุณรวย ถ้าคุณทำอะไรแล้วประสบความสำเร็จ สิ่งที่เป็นความสุขของคุณในตอนนี้แม่หมอยืนยันได้เลยนะคะว่าสำหรับไพ่ใบนี้มันคือไพ่ของความอมตะ ถ้าชีวิตของคุณขึ้นมาอยู่ในจุดที่สูงสุด แล้วคุณรู้สึกสมหวัง รู้สึกมีความสุข ความสุขนี้จะอยู่กับคุณตลอดไป ในเรื่องนี้นะ ในเรื่องนี้เฉพาะเรื่องนี้นะ จะอยู่กับคุณตลอดไป อะไรก็ได้ที่คุณรู้สึกว่าโอ้โหชีวิตของคุณแฮปปี้มากนะคะ แม่หมอก็ขอรับพลังงานนี้กับเพื่อนๆด้วยก็แล้วกัน เพราะรู้สึกว่าชีวิตก็ ขอให้ความสุขแบบนี้ สิ่งดีๆแบบนี้นะ อยู่กับเราตลอดไปเนาะ แม่หมอขอเปิดพลังงาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์นิดนึงนะคะ ที่คอยนะ ที่ ไม่รู้ล่ะเป็นพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่บุญสัมพันธ์กับคุณเนาะ วัดภูเขาทอง ใครที่มีโอกาสได้ไปนะคะ ก็ลองไปกราบไหว้ไปขอพรดูนะ ไปดูนะ อาจจะเป็นสถานที่ที่จะทำให้คุณเนี่ยได้สงบสุข สงบจิตสงบใจ หรืออาจจะได้เจอพลังงานศักดิ์สิทธิ์ที่เหมือนกับที่ยังไงเดี๋ยวมันเป็นพลังเนาะ เราไม่สามารถที่จะมองเห็น แต่เราเข้าไปเนี่ยมันเหมือนมีพลังงานบุญที่ เหมือนกับเข้าไปในเมฆหมอกอะเป็นหมอกก็แล้วกัน ถ้าแม่หมอจะเปรียบเทียบว่าที่ภูเขาทองเนี่ยจะมีหมอกที่เป็นที่เขาเรียกว่าพลังบุญ เหมือนคุณไปอาบหมอกอะเนาะ คุณไปอาบแดดน่ะ เนี่ยถ้าคุณไปที่นี่ อาจจะเกิดพลังบุญที่อาบคุณก็ได้ ถ้ามีโอกาสเนาะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ลองไปดูนะ ชีวิตคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ ไปกราบไปขอพรดูเนาะ คุณอาจจะมีบุญสัมพันธ์กับสถานที่นี้นะ แล้วก็ เติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียนและหลอดไฟนะคะ อาจจะทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยสว่างไสวนะคะ ก็ได้นะคะ มันเหมือนกับเป็นความเชื่อนะ การที่เราได้เติมน้ำมันตะเกียง ถวายเทียนหรือหลอดไฟเนี่ย ก็ช่วยให้ชีวิตมันสว่าง ถ้าบางทีเราอยู่ในความมืดเราต้องการแสงสว่าง เราก็สร้างบุญตรงนี้เพื่อให้แสงสว่างในการดำเนินชีวิต ขออีกหนึ่งใบนะคะ เอาใบนี้เลยแล้วกันนะคะ จะหลุดออกมาแล้ว ปิดทองหลังพระ ทำความดีนะคะ บางทีก็ไม่จำเป็นต้อง ออกสื่อก็ได้นะ คุณอาจจะมีบุญสัมพันธ์กับการทำบุญแบบเรียกว่าไม่จำเป็นต้องออกสื่อ ทำอะไรก็ได้นะปิดคือความหมายตรงตัวอยู่แล้วปิดทองหลังพระทำเยอะๆทำเยอะๆเดี๋ยวความดีเนี่ยมันจะล้นออกมาหน้าพระเองเหมือน พ่อหลวงของเรานะเสด็จพ่อ รัชกาลที่9นะคะได้เคยกล่าวเอาไว้ปิดทองหลังพระนะมันดีเดี๋ยวพอปิดเยอะๆเข้าเยอะๆเข้ายังไงความดีเนี่ยมันก็ต้องล้นมาทางด้านหน้าอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่คุณทำความดีแล้วไม่มีใครเห็นก็ไม่จำเป็นต้องทุกข์นะคะนั่นคือสิ่งที่คุณต้องรู้คือนั่นคือคุณได้ทำความดีไปแล้ว ความดีนั้นจะติดตัวคุณตลอดไป แล้วก็จะส่งผลดีกับคุณแน่นอนนะคะเอาเป็นว่านี่คือ พลังงานที่สัมพันธ์กับคุณนะ ไปดูกันนะคะว่าเทวดารุกขเทวดานะคะ เทวดาประจำตัวของคุณเนี่ยอยากให้คุณทำอะไรบ้างนะคะในตอนนี้ก็นี่แหละค่ะถ้ามีโอกาสทำเลย และท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณคะ ไปดูกัน แม่หมอสับไพ่ไม่ค่อยถนัดแม่หมอขอกรีดเลยแล้วกันนะคะเพราะไพ่ใหญ่มาก โอเค อย่างนี้เลย ใบแรกเลยนะคะ ได้ไพ่หนึ่งดาบ อยากให้คุณเนี่ยเป็นคนที่กล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าลุยและก็เชื่อมั่นในตัวเอง การที่เทวดามาสื่อสารให้คุณเชื่อมั่นในตัวเองเนี่ย นั่นหมายความว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีมีความสุข เป็นคนที่ใจบุญสุนทานเป็นคนที่ทำความดีไม่ได้หวังผลอะไรหรือใดๆก็แล้วแต่ในความเป็นตัวของคุณเนี่ยการมั่นใจในความคิดของตัวเองเชื่อมั่นในจิตวิญญาณของตัวเองไม่ว่าจะอย่างไรก็แต่นะคะมันเป็นพลังงานบวก เพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่นะคะจงโฟกัสที่ตัวเองมองไปยังเป้าหมายข้างหน้าไม่ต้องสนกิ่งไม้ใบหญ้าที่จะมาแบบเกี่ยวนู่นนี่นั่นนะคะบางทีการเดินทางเนาะ เปรียบเสมือนเราไปเดินเขาอย่างเงี้ย ไปขึ้นเขาอย่างเงี้ย ไปภูกระดึงอย่างเงี้ย เป้าหมายคือหลังแปคือเต็นท์ที่กลางรอเราอยู่ แต่ระหว่างที่เราปีนเขาขึ้นไปเนี่ย มันจะต้องมีกิ่งไม้เกี่ยวแล้วบ้างหรืออะไรบ้างเงี้ยนะ ก็อย่าไปสนใจมันก็ มันอาจจะเจ็บบ้างอะไรบ้างที่โดนเกี่ยว แต่ให้ใจของคุณเนี่ย เพ่งเล็งไปที่ หลังแป เต็นท์ที่กลางรออยู่ อย่าไปเสียเวลากับอะไรที่มันดึงรั้งคุณไว้นะคะ ข้างทาง บางทีอาจจะมีอะไรบางอย่างมาบอกว่า เอ้ยอย่าไปเลย มันเหนื่อย มันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เกี่ยวคุณให้คุณเจ็บ โอ้โห บางทีทำให้คุณกลัวว่า เฮ้ย ต่อไปเนี่ย ขึ้นไปสูงกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ย เอ๊ะ มันจะมีอะไรที่เกี่ยวคุณเยอะกว่านี้ไหม หนามเยอะกว่านี้ไหม อย่าไปกังวล ลุยเลยนะคะ มั่นใจในตัวเองค่ะ เทวดาอยากบอกอะไรกับคุณคะ ไพ่ใบนี้คือ10ไม้เท้า ท่านบอกว่าชีวิตของคุณเนี่ย โอ้ ยังมีอะไรอีกเยอะแยะมากมายที่คุณจะได้รู้ ที่คุณจะได้เห็น มันเป็นการเรียนรู้ชีวิต แม่หมอไม่รู้ว่าคุณเดินทางมาถึงจุดไหนที่คุณรู้สึกนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่คุณจะรู้ก็คือว่า บางสิ่งบางอย่างที่เราได้เจอในชีวิตน่ะ อะไรที่ไม่ใช่ของเรานะ เช่นหนึ่ง งานนี้ไม่ได้เหมาะกับเรา ความรักคนนี้ไม่ได้เหมาะกับเรา อย่าไปแบกเอาไว้ นะ อะไรก็แล้วแต่ที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้วมันไม่ได้เหมาะกับเราอ่ะ อย่าไปแบกมันเอาไว้ ให้เราเนี่ยเปลี่ยนนะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง ค้นหาสิ่งที่เหมาะสมกับเรา แล้วก็คู่ควรกับเรา แล้วคุณจะได้นะ เดี๋ยวคุณจะได้เจออะไรบางอย่างที่เป็นอมตะคู่ควรกับคุณ อยู่กับคุณตลอดไป นะคะ ขอโทษนะคะที่มีเสียงรบกวนเข้ามานะคะ แม่หมอไม่รู้ว่าเข้ามาหรือเปล่า มันเหมือนกับว่าชีวิตของคุณเกิดมาเนี่ย คุณจะได้ทำหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง แล้วมันก็หมุนเวียน แล้วมันก็มอดไหม้ไป ไพ่ใบนี้เทวดาอาจจะบอกคุณว่า ถ้าหากว่าคุณรู้สึกว่ามันไม่ใช่เลยสำหรับคุณ ก็ปล่อยให้มันผ่านไป ให้มันเผาผ่านไป เดี๋ยวเร็วๆนี้คุณจะได้เจอสิ่งที่ดีงามที่คู่ควรกับคุณ ไม่ต้องไปกังวลหรือไปเสียดายนะ ขอให้ถือว่าทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาคือประสบการณ์ เพราะว่าก็มีหลายๆคนที่บางทีเนี่ย เสียดายสิ่งเดิมๆ เสียดายเวลา บางทีคบกับใครมาสักคนนึงเนี่ย มันถึงเวลาที่ไปต่อกันไม่ได้ ก็มานั่งเสียดายเวลา ไม่ต้องเสียดายเวลานะคะ ถ้าเวลาที่ผ่านมามัน toxic ก็ปล่อยมันไป เวลาที่เหลืออยู่ต่างหากนะคะ ที่คุ้มค่ากับชีวิตของเรา มันเป็นเช่นนั้น เราอาจจะได้เจอคนที่ทำให้ชีวิตคุณมีความสุขนะ อยู่คุณตลอดไป ตลอดชีวิตเลยก็ได้เนาะ สิ่งที่ท่านอยากจะสื่อสารกับคุณนะคะ ที่อยากจะบอกเมื่อคุณได้ทำแล้วนะ อยากให้คุณทำอะไร ใช่ไหมแม่หมอบอกไปแล้วใช่ไหมว่าการทำสิ่งเนี้ยหนึ่งเลยเนี่ยคุณได้10ไม้เท้ามาแล้วเนี่ย10ไฟนะคะ แล้วคุณก็ได้10เหรียญด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องรู้จากการสื่อสารนี้ก็คือว่า คุณผ่านบททดสอบชีวิตมาหลายๆบทเหลือเกิน แต่มันจะมีบทหนึ่งนะคะ ที่คุณจะ ประสบความสำเร็จแล้วก้าวไปสู่ความมั่งคั่งความร่ำรวยทำไมต้องพูดถึงความมั่งคั่งความร่ำรวย เพราะถ้าคุณเห็นไพ่ใบนี้คือ นี่คือหีบสมบัติ นี่คือเหรียญแห่งความมั่งคั่งที่อยู่ในชีวิตของคุณ คุณนั่งอยู่ตรงนี้ คุณมีแต่เหรียญห้อมล้อมไปหมด นั่นหมายความว่าชีวิตของคุณกำลังก้าวสู่ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งและก็ความร่ำรวยจริงๆนะ และท่านอยากจะบอกอะไรกับคุณอีกคะ Love ใครที่คุณเป็นคนโสด คุณจะได้เจอเนื้อคู่ คุณจะได้เจอคู่รัก คุณจะได้เจอกับคนที่เนื้อคู่คนสุดท้ายที่จะได้อยู่เคียงข้างคุณตลอดไป เนื้อคู่คนสุดท้ายแล้วนะ แล้วคุณจะได้เจอคนดีด้วยนะ คนดี คนที่ศีลเสมอกัน คนที่จะคอยสนับสนุนช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อยู่เคียงข้างกันตลอดไป ถ้าวันนี้เนี่ยคุณได้เข้ามาฟังคลิปของแม่หมอ แล้วคุณก็บอกแม่หมอว่า แม่หมอฉันมีแฟนแล้วว่าฉันจะได้เจอความรักอีกหรอ มันจะดีหรอ อะไรแบบนี้อะถ้าอย่างนี้อย่าไปคิดอะไรมาก ให้ลองดูสถานการณ์ในชีวิตของตัวเอง วันนี้ความรักที่คุณมีอยู่เนี่ย ลองเปิดใจกว้างๆ มันมีความสุขไหม มันมีความเจ็บปวดไหม มัน toxic ไหม แล้วเราอาจจะรู้ว่ามันไม่ได้มีความสุขเลย แต่เรารักเขา เรายึดติดอยู่เขา เราไม่สามารถที่จะปลดปล่อยเขาออกไปจากชีวิตเราได้ เราพยายามดึงรั้งเขาไว้อยู่ ถ้า คุณอยู่ในสถานการณ์นี้ แม่หมอไม่ได้บอกว่าให้คุณเลิกลานะคะ หรือปล่อยไปเถอะ ถ้ามันปล่อยไม่ได้ก็ไม่ต้องปล่อย อยู่แบบนี้แหละ อยู่ไปเรื่อยๆ อยู่ไปจนกว่าคุณน่ะจะเห็นคุณค่าของตัวคุณเอง เพราะตอนนี้คุณกำลัง ให้คุณค่ากับคนคนนั้นอยู่ แล้วคุณรักเขาที่แบบไม่รู้แหละจะหลงเสน่ห์จะ เสน่หาอาทรอะไรก็ไม่รู้ห่วงหาอาทรอะไรก็ไม่รู้ ตอนนี้แปลว่าคุณกำลังให้คุณค่ากับตัวของเขามากกว่าตัวของคุณ แต่ไม่จำเป็นต้องหักดิบหรือไม่จำเป็นต้องเลิกลา ให้คุณใช้ชีวิตของคุณไปเรื่อยๆ อดทนให้ถึงที่สุด แล้วก็วันหนึ่งเมื่อคุณได้เห็นคุณค่าตัวเอง แล้วคุณจะกลับมาถามตัวเองว่าคุณอยู่ตรงจุดนี้ไปเพื่ออะไร คุณเป็นคนที่มีคุณค่า คุณลดคุณค่าของตัวเองทำไม วันหนึ่งเมื่อคุณตั้งคำถามตัวเองแบบนี้คุณจะเริ่มตื่นรู้ แล้วคุณจะก้าวออกมาจากความสัมพันธ์ที่ toxic ด้วยความกล้าหาญของคุณเอง นึกภาพออกไหม แล้วคุณจะได้เจอกับรักครั้งใหม่ รักแท้ที่จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไป วันนี้คุณอาจจะปฏิเสธ เพราะคุณรู้สึกว่าคุณอยากที่จะอยู่กับคนนี้ คุณรักคนนี้ไม่มีอะไรผิดนะ อันนี้แม่หมอแค่เกริ่นๆในเรื่องอนาคตไว้ แต่สำหรับคนที่มีความรักในตอนนี้ แล้วรักของคุณหอมหวาน รักของคุณ happy มีความสุขมันอะไรแบบเนี้ย นั่นแปลว่าคุณได้เจอละ คุณได้เจอเขาคนนี้ของคุณเรียบร้อยแล้ว คุณได้เจอเนื้อคู่ที่จะอยู่เคียงข้างคุณตลอดไปแล้ว เพราะ energy ความสุขและความเป็นอมตะเนี่ยอยู่ในชีวิตของคุณแล้วในตอนนี้ แต่ถ้าใครเป็นคนโสด คุณจะได้เจอเนื้อคู่คนสุดท้ายในชีวิตของคุณ นี่คือการสื่อสารจากเทวดาประจำตัวของคุณนะ อ่ะ โอเคนะคะ ไปไหนดี อ่ะ นี่ละกัน และนี่คือการสื่อสาร Messenger of Water นะคะ คือการสื่อสารจากเทวดาประจำตัวของคุณจริงๆ ที่คุณได้รับรู้เมสเสจนี้ 100% นะคะ การสื่อสารนี้ถึงคุณ ต้องการให้คุณได้รู้ข้อความนี้ และก็ข้อความนี้มาถึงคุณเรียบร้อยแล้วเนาะ มีอะไรนะคะที่ท่านอยากจะบอกคุณเพิ่มเติมคะ ตั้งจิตเนาะ นึกถึงเทวดาประจำตัว นึกถึงเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ รุกขเทวดาที่อยู่ในบ้านเรือนของคุณ คอยปกปักรักษาบ้านเรือนของคุณนะคะ ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณเพิ่มเติมคะ สิ่งที่เทวดาอยากจะสื่อสารกับคุณให้คุณได้รู้นั่นก็คือ ตอนนี้คุณน่ะได้หลุดพ้น จาก คนที่คอยใส่ร้ายป้ายสีคุณ คนที่ไม่หวังดีกับคุณ คนที่ไม่เคยซื่อสัตย์กับคุณ คนที่คิดร้ายกับคุณมาตลอด คนที่ไม่สามารถที่จะเห็นคุณเนี่ยได้ดีเกินหน้าเกินตา แล้วก็พยายามจ้องแทงข้างหลังคุณ พยายามที่จะใส่ร้ายคุณ พยายามที่จะทำให้คุณดูแย่ อ่ะ วันนี้ คุณจะได้ตื่นรู้ คุณจะได้เก็ต คุณจะได้รู้ว่าคุณกำลังอยู่ท่ามกลางคนที่คอยจิกคอยกัดคุณ แล้วคุณจะถามตัวเองว่า แล้วคุณจะอยู่ตรงจุดนี้ไปเพื่ออะไร มีทรายเนี่ย มีทรายดีๆเนี่ยมาบอกให้คุณได้ตื่นรู้ ให้คุณลุกขึ้นแล้วก้าวออกมา มั่นใจในตัวเอง แล้วก้าวออกมา ไพ่ใบนี้บ่งบอกว่า ให้คุณได้เห็นคุณค่าในตัวเองเยอะๆ คุณเป็นคนที่มีค่า อย่าเห็นคนอื่นนะคะ มีค่ามากกว่าตัวเอง ณ ตอนนี้นะ อันนี้แล้วกันนะคะ แม่หมอรู้สึกถึงพลังงาน ของการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ ไพ่ใบนี้คือไพ่ของความอดทนอดกลั้นกับชีวิต กับความทุกข์กับความโศกมานานแล้ว ในชีวิตของคุณนะ ถึงเวลาแล้วหรือยังนะคะ ที่จะ ให้ตัวเองเนี่ยได้เกิดการเปลี่ยนแปลงไปสู่ในจุดที่ดีกว่า หมดเวลาแล้วจริงๆค่ะ เห็นไหมคะ คุณเห็นนาฬิกาไหม หมดเวลาคุณไม่จำเป็นต้องอดทนอีกต่อไป ไพ่หมายเลข 14 จริงๆ คือไพ่ Temperance ความสมดุล ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ เพราะหมดเวลาของความทุกข์แล้ว นี่คือสิ่งที่คุณต้องรู้นะ อ่ะ ขอเลย หลังจากนี้คุณจะหันหลังให้กับความเจ็บปวด แม่หมอไม่รู้นะ ว่าตัวของคุณเองเนี่ยกำลังเจ็บปวดหรือทุกข์ ในเรื่องอะไรอยู่ โดยเฉพาะในเรื่องความรัก หรือแม้กระทั่งในเรื่องเพื่อนหรือมิตรภาพ เรื่องที่ทำงาน เรื่องใดๆก็แล้วแต่ที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไปต่อกับ บางสิ่งบางอย่างในชีวิตของคุณไม่ไหวแล้ว ถึงเวลาแล้วที่คุณจะได้หันหลังกับเสียงซุบซิบนินทา กับสมมติว่าถ้าเป็นในเรื่องของความรักที่ toxic มากๆ คนรักของคุณเนี่ย อันนี้คือ ในเหตุการณ์ที่หยิบเขาเรียกว่าหยิบยกขึ้นมาได้นะคะ แต่คุณเนี่ยอาจจะเป็นเหตุการณ์อื่นๆก็ได้ เขาไปเจอใครก็ไม่รู้ที่ถูกอกถูกใจเขาไปแล้ว เขาไป เจอคนที่ศีลเสมอกับเขาแบบเนี้ย ถึงเวลาหรือยังที่คุณจะหันหลังให้กับ ตรงจุดนี้ แล้วก้าวออกมา แล้วคุณจะได้เจอกับ เลิฟของคุณ หันหลังให้กับความเจ็บปวด แม่หมอรู้สึกว่าถึงเวลาแล้วนะ หรือถ้าเป็นในเรื่องของเพื่อนคุณจะได้เจอเพื่อนใหม่ มิตรภาพใหม่ๆ ที่เข้าใจคุณ ที่จะเป็นเพื่อนกันตลอดไป เป็นเพื่อนตายตลอดไปอย่างเงี้ยค่ะ นะ แล้วก็ ไพ่ใบนี้คือไพ่ราชินีถือไม้เท้านะคะ เทวดาของคุณนะคะกำลังจะบอกว่าคุณรู้ไหมสิ่งที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณหลังจากนี้เนี่ย คุณจะเชิดหน้าชูตา คุณจะเชิดหน้าขึ้นมาได้ แล้วสามารถแบบฉันเลิศ ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันประสบความสำเร็จ คุณจะอยู่ในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณ 1. ประสบความสำเร็จในเรื่องของหน้าที่การงาน ยกระดับทั้งจิตวิญญาณความคิด ยกระดับตัวตนของคุณ แม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงตัวเองในเรื่องของการแต่งตัว ใดๆก็แล้วแต่นะคะ คุณจะดูดี คุณจะดูเด่น คุณจะดูสง่า คุณจะดูเป็นคนที่มีออร่า มีแสงในตัว ชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป ในทิศทางที่ดีมากๆ และสิ่งนี้และตัวตนของคุณในเวอร์ชั่นนี้ เวอร์ชั่นที่ดีที่สุดนี้ จะอยู่กับคุณตลอดไป มันจะเป็นอมตะเลยจนกว่าคุณจะหมดลมหายใจนะคะ มันจะไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปสู่ในจุดที่ดิ่งลงอีกแล้ว เพราะคุณผ่านมันมาเยอะแล้วอะทุกอย่างมันคือประสบการณ์มันผ่านมันมาเยอะแล้วว่าคุณจะกลับไปสู่ในจุดที่มันล้มเหลวอีกหรอ ไม่มีทางแม่หมอบอกเลยนะคะ ว่าไม่มีทาง ถามเทวดาประจำตัวของคุณนะคะ อะไรที่คุณจะต้องรู้เกี่ยวกับจิตวิญญาณภายในของคุณคะ จิตวิญญาณภายในของคุณ แรงบันดาลใจของคุณ ปัญญาของคุณ คืออะไร คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะ จิตวิญญาณนะคะของนางฟ้าตัวน้อยๆนะคะ เป็นนางฟ้าซากุระ หลังจากนี้เทวดาอยากจะบอกกับจิตวิญญาณภายในของคุณให้คุณได้รับรู้ว่าคุณจะถูกปกป้อง รักษาดูแลนะคะ อย่างดีชีวิตของคุณนะคะ คุณจะถูกดูแลอย่างดีที่สุดจากพลังงานศักดิ์สิทธิ์จากรุกขเทวดาและเทวดาประจำตัวของคุณค่ะ เพราะฉะนั้นในสิ่งที่คุณควรทำในตอนนี้ ชีวิตคุณจะดีขึ้น จะเกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น และเทวดานั้นจะปกปักรักษาดูแลคุณนะคะ พยายามนะคะทำหมั่นทำความดี อะไรก็ได้เล็กๆน้อยๆทำไปไม่จำเป็นต้องป่าวประกาศให้ใครรู้นะคะ อยากจะโอนเงินไปช่วยเหลือสรรพสัตว์หรือไปทำบุญอะไรที่ไหนเล็กๆน้อยๆที่คุณทำได้นะคะ หมั่นทำบ่อยๆนะคะ สะสมไว้อะเดี๋ยวทุกอย่างในสิ่งที่คุณทำเนี่ยถึงเวลามันก็จะเปิดเผยขึ้นมาเอง ไม่จำเป็นที่จะต้องไปโฆษณาก็ได้นะคะ แล้วก็เวลาที่ไปทำบุญไหว้พระสิ่งนี้นะคะหมั่นเติมน้ำมันตะเกียงถวายเทียนแล้วก็หลอดไฟนะเหมือนกับเป็นการเพิ่มแสงสว่างให้กับตัวเอง อันนี้ก็อาจจะมาบอกอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ในสถานที่คือวัดภูเขาทองแม่หมอบอกไปแล้วว่าเหมือนพลังบุญที่เข้ามาแบบปกคลุมคุณอะไปรับแสงแห่งบุญ ใครไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรนะ อันนี้ก็ไม่ได้ว่าโอ้จะต้องมาหรืออะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ถ้าใครที่สะดวกนะคะ โอกาสหนึ่งในชีวิตหนึ่งเนี่ยลองมานะลองมากราบไหว้ลองมาขอพรดูค่ะ โอเคนะคะ คุณรู้แล้วใช่ไหมว่าจิตวิญญาณของคุณกำลังถูกเทวดานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยปกปักรักษาดูแลเลี้ยงดูคุณอย่างดีที่สุดหลังจากนี้นะคะ โอเคค่ะแม่หมอก็ขอให้คุณเนี่ยโชคดีกันทุกๆคนเลยนะคะ ใครที่สนใจดูดวงส่วนตัว รายละเอียดแม่หมอแปะไว้ใต้คลิปแล้ว รายละเอียดน้ำหอมก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วเช่นกันค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจนะคะ ให้กับแม่หมอด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันเยอะๆนะคะ สวัสดีค่ะ